พร้อมหรือยังคะ
พร้อมจ้ะ
พร้อมแล้วมาค่ะเริ่ม
ยิงฉุบเฮ้ย
มา โอ้อันไหนคะอันเดียวเอาไหมให้แม่ดู3จ้าโอ้1 2 3โอเคต่อเลยค่ะ
เอ๊ะ
เบอร์ไหน2ค่ะ มา โอ้ อันไหนคะ1ค่ะ
เอ้า
อย่าพลาดนะ อ้าวไม่ถึง
เฮ้ย
4ค่ะปาด1 2 3 4โอเค โอ้อันไหนอันไหน ว้า ไข่ต้ม
ว้าย
มาค่ะ
แรงไป
โอ้
ว้าย
เกือบมา
ลงมา
อยู่ขึ้นมาแดง ลมมานะจ๊ะ ลมมานะลูก ดูจังหวะของลมด้วยลมไปทางไหน
ว้ายเลย ยังอยู่ว่าหลอกเขาอีก
โอ้ อันไหนอันไหน2 1 2
ว้าย
เก็บท่านไหน2ค่ะ2ค่ะ2 1 2อ่ะ
นี่
3ค่ะโอ้อิ่มคือเอาอันตาแรงๆแต่ว่า มาจ้ะ ไม่เข้า
ว้าย ว้าย ว้าย
โอ้ อันไหน2ค่ะ มาจ้ะ1 2โอเค โอ้ ไข่ต้ม ไม่ได้ โอ้3จ้าปะทู1 2 3โอเซ โอ้ โบเบะ ลมนะคะลมนะ อย่าแรงไปลูก โอ้ พี่อุ๋มเหลือ2อัน4ค่ะ
ว้า
แสดงว่า
3 4เอ้ย
ถ้าหนูเข้าอีก ชนะเลยพี่อิมก็มีโอกาสไม่ใช่เดี๋ยวถ้าพี่อิมเข้า1ลูกแต่ว่าได้แต้มมากกว่า3คือชนะเหมือนกันนะมาอย่าให้พลาด
ลงมันมา
ลงมากอะเป็นธรรมชาติ
เล่นไปเลย
เอาอันใดอันใด เปิดดู1ค่ะ เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวรอน้องอิมก่อนนะพี่อุ๋ม
มีโอกาส
ให้น้องอิมลุ้นช่วยนะ มา โอ้ ขอเปิดด้วยหน่อยค่ะโอ้โห3ชนะไปแล้ว โอเค เราไปลุ้นรางวัลกันเลย ไป พี่อุ๋ม ชนะจะหมุนกี่ครั้ง
สองสี่ค่ะ
โอเค สองข้อถ้าหมุนได้ไม่ให้ไปเลยนะ ครั้งที่หนึ่งมาจ้า
หนึ่งสองสาม
เตา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย 20 บาทค่ะ
ไม่เป็นไรยังมีอีกรอบ
น้องอิ๋มหมุนแรงๆนะ
รางวัลใหญ่ยังอยู่
500ไทยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่อุ๋มไม่เป็นไรเหลือยังอยู่แบงค์ร้อยลูก มา เตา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  เฮ้ย
100ไหม50 100
50 บาทค่ะ
เย้ เย้